วันนี้มารับชมสาวน้อยสวยๆกันครับ รูปร่างดีหุ่นดีโครงสร้างดีสายเลือดก๋อยพัฒนา พ่อของเขาเป็นสายคอกระเดือกนะครับ ผ่านบอลป่ามา2ไฟต์ ไฟต์แรก เตะกระเดือกคู่ต่อสู้ขาด ล่วงขาแข้ง ได้แค่10นาที ตัวที่2 15นาทีครับคู่ต่อสู้ร้อง ส่วนแม่เขานำสาย หน้างอน มาเสริมเพิ่มเติมอาวุธให้เพื่อเพิ่มความหลากหลายให้สายพันธุ์ครับ พันธุกรรมบ้านๆครับเราเก่าของทางบ้าน กล้าทรหดดีเยี่ยมครับ สวยสมบูรณ์แข็งแรง หุ่นสวย แข้งสวย ไก่สมบูรณ์ สาวน้อย3เดือนนิดๆสวยมากครับตัวนี้